สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ โอ้ยเหนื่อย เอาผักบุ้งให้ปลานะคะเหนื่อย หาเก็บปูก่อนนะคะ เดินดูหนูกินข้าวหรือเปล่า หาเดินดูก่อนนะคะ ว่าหนูกัดข้าวไหม โอ้โหรอยหนู เต็มไปทั่วเลยนะคะ ตอนเกี่ยวนี่คงจะหนักนะหนูนะ หนูกินข้าวซะบางเลยนะคะ แถวนี้ น้ำก็ไม่มีอีกแล้ว เดินดูก่อนที่นี่รกมากเลย ตรงนี้ถอนหญ้าไม่ถึงนะคะ ไม่ได้ถอนหญ้ารกมากเลย นู่น โอ้โห รกเลย เดี๋ยวรอข้าวออกรวงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเกี่ยวหญ้าออกก่อน แล้วก็เอารถเกี่ยวเลยนะคะ ก็ยังเห็นหนูกินข้าวอยู่นะนี่ตอนนี้คงจะไม่มีปูเท่าไหร่แล้วค่ะ ปูคงจะหารูอยู่แล้ว เดี๋ยวหาปูก่อนนะคะ หาจับปูก่อน เอ๊ะ ปูไหมนี่ เห็นปูนะ ปูหรือว่า อ่ะ เก็บผักบุ้งด้วย ว้าย แดดยังร้อนอยู่นะคะ นี่ค่ำแล้วเด็กก็แดดก็ยังร้อนอยู่เลย ไป เดินไปดู เดินไปดูตรงนั้นมีปูไหม หาปูกลับก่อนนะคะ เผื่อจะได้ปูไปป่นนะคะค่ำแล้วยังแดดร้อนจ้าอยู่เลยเนาะ หมดฝนหรือยังเนาะ ถ้าหมดฝนนี่ก็ต้องได้สูบน้ำใส่นาแล้ว อย่าเพิ่งหมดเด้อฝนเด้อ เหมือนทำท่าเหมือนจะหมดฝน เอ๊ะเรามาดูตรงนี้ก่อน มีปูไหมเอ่ย ปูมันก็จะชอบอยู่แถวที่น้ำไหลนะคะ อ้าวนี่เราเห็นแล้วหนึ่งตัว นี่ มันชอบอยู่ตรงที่น้ำไหล เดี๋ยวหาอีกก่อน ตัวนี้ตัวเล็กไม่เอา เอาแต่ตัวใหญ่ อันนี้อะไรหอย โอ้ยหอยก็มี อุ๊ย นี่ตัวตัว นี่หนึ่งสองตัวแล้ว จกหาปูก่อนนะคะ เขาก็จะหาตามน้ำไหลนี่นะคะ หาตามน้ำไหล หางมปูก่อนนะ ตัวน้อยเหลือเกิน ตัวน้อย น้อยแท้ ไปดูตรงนั้นก่อน อือแถวนี้ก็หนูกินข้าวอีก โอ้โห หนูกินซะวุ่นวายเลยแถวนี้ หนูกัดหมดเลยแถวนี้ หาปูก่อนนะคะ โอ้ นี่หนึ่งตัว มีแต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่ไปไหนหมดเนาะ ทำไมเห็นแต่ปูตัวน้อยจัง นะตัวใหญ่ๆไปไหนหมดนะ ตัวใหญ่ๆเข้ารูหมดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเรามาหาที่นี่หารูใหญ่ๆ รูใหญ่ถึงจะตัวใหญ่ ถ้ารูเล็กก็ตัวเล็ก หาตรงนี้ก่อน โอ้ย ต้มลงต้ม ว้าว ว้าย ว้าย เหยียบต้มเลย ไหนล่ะ น้ำแห้งเร็วจังเลย โอ้กบเขียด โอ้ ฝนไม่ตกสองวันแห้งแล้ว อ้าว เรามาหาตรงนี้ก่อน น้ำแห้งเพราะว่านารั่วนะคะ น้ำก็เลยแห้งเร็ว ไหนล่ะปู เราจะหาดูแถวนี้ก่อน โอ้ปูมันก็ต้องอยู่ในรูเนาะ เราก็ต้องรื้อรูรื้อออกนะคะ ตรงนี้มีปูไหมเอ่ย ไหน โอ้ มันคงเข้ารูไปหมดแล้วแหละ อ้าว โอ้ย เมื่อยเหยียบคิดเหยียบตมแล้ว โอ้ยนี่นะคะ ได้น้อยเดียวเอง ไม่ไหวค่ะร้อน ต้องเอาเสียมมาขุดปูนะคะ เราไม่ได้มีเสียม ปูเข้ารู ได้แค่นี้แหละนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ